ลักษณะเนี่ยเอ่อการหารเนี่ย ตัวตั้งเนี่ยอยู่ข้างหน้า
หกเอ็กซ์กำลังสองบวกห้าเอ็กซ์ลบหนึ่ง
<laughs> โอเค ถูก อ่ะ ตัวตั้งของเราจะเป็นพหุนาม ตัวหารเราจะเป็นเอกนาม เอกนามอ่ะจะเป็นกลุ่มของการคูณกันระหว่างตัวเลขกับตัวแปร ถ้ามันมากลุ่มเดียวอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ตัวเลขคูณกับตัวแปรเงี้ยเรียกว่าเอกนาม หารด้วยเอกนามจะคิดง่าย ทีนี้การหาร เขียนเป็นเศษส่วนได้ โอเค ก็คือ สิบสอง x กำลังสาม บวก สิบ x กำลังสองลบ สอง x นี่คือตัวตั้ง แล้วหารด้วย สอง x ก็คือเขียนนี้เลย ทั้งหมดเนี่ยจะหารด้วย สอง x ทั้งหมดหารด้วย สอง x ความหมายคือทุกตัวเนี่ยหารด้วย สอง x หมดเขาก็จะเขียนเป็น สิบสอง x กำลังสาม หารด้วย สอง x บวกด้วย สิบ x กำลังสองหารด้วย สอง x ลบด้วย สอง x หารด้วย สอง x แต่ทีนี้เราก็ดูทีละกลุ่มทีละกลุ่มเนี่ยเราก็ดูนี้ก่อน อ่ะ ของตัวตั้งก็จะมีตัวเลข กับตัวแปร ส่วนของตัวหารก็จะมีตัวเลขกับตัวแปรเราดูทีละกลุ่มนะ ทีละกลุ่มนี้ก็คือ เราดูตัวข้างหน้าชุดข้างหน้าก่อนเนี่ยแล้วก็คือดูทีละกลุ่มความหมายคือดูตัวเลขก่อน หารปกติใช้ใช้ตัดธรรมดาเลยสองหนึ่งสองสองหกสิบสองนี่ได้หกแล้ว ส่วน กลุ่มของตัวแปรเนี่ย มันจะเป็นเลขยกกำลัง หารกัน ถ้าเลขยกกำลังหารกันเอาครูเขียนเรียกก่อนนะเขาก็เอาตัวฐานมาก่อน แล้วก็ตัวชี้กำลังเนี่ยเขียนรอไว้ หารกันทำยังไงคั่นด้วยลบก็ได้เป็น หก x กำลังสอง มาต่อมาพอกลุ่มที่สองเนี่ย ทั้งกลุ่มเนี่ยมันคั่นด้วยบวกก็บวกไว้ นะ โอเค กลุ่มที่สองดูตัวเลขก่อน ยังไงพอดูตัวเลข ดูตัวเลขก็ตัดได้ก็ตัดสองหนึ่งสองสองห้าสี่นี่ไง ตัวเลขก็ได้ห้ามาแล้ว แล้วก็มาดูของตัวแปรซึ่งตัวแปรมันจะอยู่รูปรูปของเลขยกกำลัง แล้วรูปของเลขยกกำลังอ่ะถ้าเราไม่เห็นชี้กำลังมันมีมันคือหนึ่ง มันคือ x กำลังสองหารด้วย x กำลังหนึ่งมันคือเลขยกกำลังหารกันฐานเดียวกันเอา x มาก่อนเลย แล้วเขียนชี้กำลังรอไว้ทำรายการหารกันคั่นด้วยลบก็จะกลายเป็น ห้า x กำลังหนึ่ง แต่กำลังหนึ่งเขาไม่เขียนหรอก โอเคเขาก็ไป แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมาก ข้างบนข้างล่างเหมือนกันไปเลยถ้าเป็นเศษส่วนข้างบนข้างล่างเหมือนกันก็คือหนึ่งเลยฉะนั้นตัวนี้มันก็คือลบหนึ่ง โอเคข้างล่างนี่ก็คือคำตอบ เอาเหมือนเดิมเริ่มต้นก็คือเขียนในรูปของการหารเขียนในรูปของเศษส่วน ว่าเป็นลบ สอง x กำลังสี่ก็คือลอกตัวตั้งมาก่อนแหละ นี่คือตัวตั้งซึ่งเป็นพหุนาม หารด้วยก็คือส่วน ส่วนด้วยลบสอง x แล้วพหุนามเนี่ยมันมาเป็นกลุ่มมีอยู่สามจำนวนเงี้ยเอ่อทุกตัวต้องหารด้วยลบสอง x ทั้งหมดนะทุกตัวเลยต้องหารด้วยตัวเดียวกันนี่แหละก็เขียนไปลบสอง x กำลังสี่ก็หารด้วยลบสอง x เอาลบตรงนี้ก็คือตามโจทย์นะลบตรงนี้ตามโจทย์นะก็เป็นหก x กำลังสามแล้วก็ไอ้ลบสอง x ตรงนี้เป็นตัวหาร แล้วก็บวกตามโจทย์ก่อนโจทย์ตัวตั้งนะแล้วก็สี่ x กำลังสองแล้วก็หารด้วยตัวหารก็คือลบสอง x ทีนี้เราก็ไปดูทีละกลุ่ม กลุ่มด้านหน้าสุดเนี่ย ก็แยกเป็นสองส่วนก็คือตัวเลขถ้าเป็นตัวเลขโอเคข้างบนข้างล่างหน้าตาเหมือนกันมันกลายเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งก็ไม่ต้องเขียนอะไร ส่วนของตัวแปรที่อยู่ในรูปของเลขยกกำลังเนี่ย โอเคเราก็ต้องใช้หลักของเลขยกกำลังเนี่ยถ้าไม่เห็นชี้กำลังทำยังไงก็เขียนไปเลยว่าหนึ่ง แล้วเราก็ไปคิดมาว่าตัวเลขเรากลายเป็นหนึ่งอยู่ข้างหน้าไม่ต้องเขียนก็ได้ทีนี้ส่วนของตัวแปรที่เป็นเลขยกกำลังก็เขียนนะ x ฐานเดียวกันเขียนรอไว้เลยแล้วก็ชี้กำลังของทั้งคู่มันเขียนรอไว้ตามลำดับนะตัวตั้งกับตัวหารถูกปะเป็นการหารกันของเลขยกกำลังทำไงลบกันตาม โอเคดังนั้นตัวหน้าสุดก็จะกลายเป็น x ยกกำลัง สาม อันนี้ครูไปช้าๆนะ แต่ทีเนี้ย <coughs> พอมันเป็นกลุ่มที่สองเนี่ยเราจะมองว่าลบเนี่ยมันคือเป็นของหก ฉะนั้นเวลาเราดูตัวเลขอ่ะเราจะเอาเครื่องหมายมามองด้วยฉะนั้นเวลาเราจะมองตัวเลขของกลุ่มที่สองเราจะมองอย่างนี้เลย ก็คือลบหารด้วยลบ ลบหารด้วยลบจะกลายเป็นบวกนะ แล้วก็ตัวเลขก็ท้องแม่สองสองหนึ่งสองสองสามหกตัวเลขได้สาม แล้วก็มาดูส่วนของตัวแปร ส่วนของตัวแปรก็คือ x กำลังสามหารด้วย x กำลังหนึ่ง ฐานเดียวกันเขียนฐานรอไว้เลย อย่าลืมนะถ้าเราเจอตัวแปรที่อยู่ในเลขยกกำลังคูณกันหารกันเนี่ยถ้าฐานเดียวกันเอาฐานรอไว้เลยนะเราก็ชี้กำลังรอไว้ตัวตั้งและตัวหารตามลำดับหารกันอยู่ขั้นด้วยลบ เราก็ได้กลุ่มที่สองแล้วได้เป็นบวกสาม x กำลังสอง แล้วพอมากลุ่มสุดท้ายกลุ่มสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะมีเครื่องหมายเครื่องหมายครูก็จะดูว่าเครื่องหมายเนี้ยเป็นของสัมประสิทธิ์ตัวบนนะมันคือบวกสี่ บวกสี่ หารด้วยลบสอง แสดงว่าบวกหารด้วยลบการคูณการหารมีลบอยู่หนึ่งตัวคำตอบเป็นลบรอไว้เลย แล้วตัวเลขก็ไปตัดเอาไม่ต้องไม่สองสองหนึ่งสองสองสองสี่ ตัวเลขสามสิบของกลุ่มที่สามได้เลขสอง พอมันเป็นเอกนามหารด้วยเอกนามเนี่ยให้มองทีละคู่ ก็คือมองตัวเลขก่อน มองตัวเลขก็คือคิดคูณคิดหารปกติเลยแล้วค่อยไปมองตัวแปร ทีนี้พอมองตัวแปรเนี่ยการคูณการหารของตัวแปรที่มันมีเลขยกกำลังอย่างเงี้ย มีชี้กำลังเนี้ยจะใช้หลักการคูณหารของเอ่อเลขยกกำลัง ไม่เห็นอะไรเขียนเลยกำลังหนึ่ง การหารเลขยกกำลังดูฐานก่อนฐานเดียวกัน เขียนฐานตัวนั้นรอไว้แล้วก็ชี้กำลัง มาเขียนรอไว้หารกันต้องขั้นด้วยลบ ฉะนั้นอันนี้จะกลายเป็นลบสอง x สองลบหนึ่งจะกลายเป็นกำลังแต่กำลังหนึ่งเราก็ไม่เขียน เขียนนี้ก่อนอันนี้คือคำตอบข้อสอง อืม อ่ะโอเคเอาต่อแล้วกัน เอ่อก็เขียนลักษณะของการหารที่เขาระบุมาเนี่ยด้วยด้วยเศษส่วน ครูก็เขียนละเอียดก่อน นี่คือตัวตั้ง หารด้วย สิบสาม x กำลังสองความหมายก็คือไอ้ทั้งก้อนเนี่ยพหุนามทั้งหมดก็คือหารอย่างนี้เลยเป็นเศษส่วนยาวๆเลยแล้วก็ส่วนด้วย สิบสาม x กำลังสองแต่ ข้างบนเนี่ยมันมาสองจำนวนสองจำนวนก็ต้องหารด้วย สิบสาม x กำลังสองทั้งสองจำนวนก็จะกลายเป็น รูปแบบของมันก็จะกลายเป็นเอกนามหารด้วยเอกนาม นี่ โอเค แล้วพอเป็นเอกนามหารด้วยเอกนามเนี่ยก็คือเราจะมองข้างหน้านี่ก็คือกลุ่มหนึ่งไอ้กลุ่มข้างหน้าเราก็เวลามองเราก็มองทีละส่วนคือมองตัวเลขก่อน มองตัวเลขหารกันอ่าสิบสามกับสามสิบเก้า มันคือสาม แล้วมันมีลบอยู่ข้างหน้าก็จะกลายเป็นลบสาม มองตัวเลขเสร็จปั๊บอ่ะทีนี้เราก็มอง มองตัวแปรบ้างทีนี้พอตัวแปรของที่มองเรามองเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของเลขยกกำลังหารกัน เลขยกกำลังหารกันดูฐานก่อนฐานเดียวกันเขียนฐานรอไว้ ชี้กำลังเขียนตามลำดับนะสามคือตัวตั้งสองคือตัวหารก็เอาตัวตั้งแล้วก็ตามด้วยตัวหารหารกันทำยังไงขั้นด้วยลบ มันก็จะกลายเป็นลบสาม x กำลังหนึ่ง สามลบสองคือหนึ่งนะแต่ x กำลังหนึ่งเราก็ไม่เขียนเราเขียนนี้ดูสบายตากว่า อ่ะส่วนข้างหลัง ครูก็บอกว่าเวลามองเนี่ยไอ้เครื่องหมายที่มันคั่นอยู่ระหว่างสองกลุ่มเนี่ย ให้มองว่าเป็นของหกสิบห้าไปเลยเพราะเผื่อข้างล่างหารด้วยตัวลบไงเพราะนั้นก็เราก็จะมองอย่างนี้เลย แล้วก็คำตอบเป็นบวกชัวร์แหละ ส่วนสองตัวเนี้ยตัดกัน ได้ห้านะ โอเคตัวเลขก็ได้ห้าแหละ เวลามองการหารระหว่างกันของเอกนามให้มองทีละกลุ่มมองตัวเลขก่อน แล้วก็ไม่มองตัวแปร พอมองตัวแปรปุ๊บอ่ะโอเค เอาหน้าตาเหมือนกันเลย ไม่ต้องไปสนใจว่าเฮ้ยต้องเอาสองลบสองไม่ต้องนะคิดแบบบ้านๆเลยเฮ้ยถ้ามันเป็นการหารกันข้างบนกับข้างล่างหน้าตาเหมือนกันมันตัดกันได้กลายเป็นหนึ่งเลยฉะนั้นตัวแปรหาย ข้างข้างหลังก็เลยบวกห้าจบแหละ คราวนี้เขาเขียนในรูปลักษณะของ พหุนามหารด้วยเอกนาม ในลักษณะของเศษส่วนมาแล้วฉะนั้นหน้าที่เราก็คือว่าไอ้ข้างบนตัวตั้งเนี่ยโอ้มันมาสามจำนวนเนี่ย สามจำนวนต้องหารด้วยลบเจ็ด y กำลังสองทุกจำนวนก็จะเรียกว่าหารกระจายก็ได้นะ นี่ไงสามสิบห้า y กำลังสี่ก็ต้องหารด้วยลบเจ็ด y กำลังสอง ลบตรงนี้เขียนค้างไว้ก่อนระหว่างกลางแล้วก็สิบสี่ y กำลังสามก็หารด้วยลบเจ็ด y กำลังสอง ลบตรงนี้ก็เขียนขั้นระหว่างกลางไว้ก่อนแล้วก็สี่สิบสอง y กำลังสองหารด้วยลบเจ็ด y กำลังสอง ทีนี้เราก็ไปคิดทีละกลุ่มกลุ่มข้างหน้าสุดนะจะมีอยู่สามกลุ่มกลุ่มหน้าสุดก็จะเป็นเอกนามหารด้วยเอกนามนี่แหละจะคิดง่ายแล้วเราก็ไปดูทีละส่วนส่วนที่หนึ่งคือดูตัวเลขก่อน
ไอ้สองตัวหลักนี่เป็นเครื่องหมายบวกป่ะครับถ้าเกิดผมไม่ผิดอ่ะ
ใช่ถูกสองตัวหลังต้องต้องเป็นตรงไหน
มันก็จะเป็นลบห้า x กำลังสองบวกสอง x บวกหก
เอ่อ
เอ้ย y y y
y y ใช่ถูกถูกนะ ตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบถ้ามีการหารกันแล้วมีลบตัวหนึ่งคำตอบก็ต้องเป็นลบ แล้วก็ดูค่อยดูตัวเลขเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าสามสิบห้าอ่าโอเคได้ห้ามาแล้ว ตัวเลขจบแล้วเครื่องหมายจบแล้วคราวนี้ก็มาดูตัวแปร เอาดูตัวแปรเนี่ยตัวแปรของนี้จะอยู่ในรูปของเลขยกกำลัง เลขยกกำลัง ที่ดูตัวแปรเอาฐาน y นะฐาน y ก็เขียน y รอไว้แล้วก็สี่กับสองเขียนตามลำดับนะตัวตั้งมาก่อนนะแล้วตัวหารตามมา เขียนฐานก่อน แล้วเขียนชี้กำลังรอไว้ก่อนเลยตัวข้างบนเขียนก่อนตัวข้างล่างเขียนตามมา แล้วเครื่องหมายดูกันว่ามันอ๋อมันเป็นการหารก็ขั้นไม่ลง เครื่องหมายขั้นเขียนที่หลังเลย นะ แล้วก็สรุปอีกทีนึงก็คือลบห้า y นี่ก็คิดเลขแบบกำลังสอง โอเคกลุ่มหนึ่งจบแล้ว ทีนี้มาดูกลุ่มสองบ้างทีนี้พอมาดูกลุ่มสองเนี่ย ไอ้เครื่องหมายลบที่เรามองว่าเป็นตัวขั้นระหว่างตัวข้างหน้ากับตัวตรงกลางนะจริงๆแล้วมันเป็นเครื่องหมายของสิบสี่ ก็จะครูก็จะมองอย่างนี้เลย ฉะนั้นมันก็คือลบสิบสี่หารด้วยลบเจ็ดการคูณการหารถ้ามีลบอยู่สองตัวคำตอบเป็นบวก แล้วค่อยมาดูตัวเลข หรือหรือมองเป็นลบหารลบก็ต้องได้บวกแล้วก็มองตัวเลขเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ได้ตัวเลขออกมาแล้ว อืม อ่ะต่อมาก็เครื่องหมายตัวเลขแล้วก็เป็นตัวแปร การคูณการหารกันของตัวแปรลักษณะอย่างนี้จะใช้หลักของเลขยกกำลังฐานเดียวกันก็เขียนฐานรองไว้แล้วก็ชี้กำลังก็เขียนรองไว้เลยคือสามกับสอง มันหารกันก็ขั้นด้วยลบ แล้วก็คิดเลขออกมากลายเป็นสอง y กำลังหนึ่งแต่พูดเหมือนเดิม กำลังเป็นหนึ่งเราต้องเขียนก็ได้ โอเคก็ชุดที่สองก็จบไป ทีนี้ก็เป็นชุดหลังสุดชุดด้านล่างด้านท้ายเลย ก็เหมือนเดิมอ่ะลบตรงนี้ไม่ใช่ลบที่มันขั้นนะครูจะมองว่ามันเป็นลบเป็นเครื่องหมายของสี่สิบสองเวลามองตัวเลขครูก็จะมองแบบนี้เลย พอมองแบบนี้คือมันคือการการที่ลบสี่สิบสองหารด้วยลบเจ็ดลบหารด้วยลบจะกลายเป็นบวก การคูณการหาร ถ้ามีลบอยู่สองตัวคำตอบต้องเป็นบวก เราค่อยมาดูตัวเลขเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก สี่สิบสองอ่าได้หกมา เครื่องหมายกับตัวเลขจบแล้วอ่ะทีนี้ก็ไปดูที่ตัวแปรกัน โอเคนี่ตัวแปรแล้วเป็นตัวแปรหารกันถ้าหน้าตาเหมือนกันนี่ก็คือใช้หลักการอะไรของของเศษส่วนเฮ้ยเศษส่วนข้างบนข้างล่างเหมือนกันมันคือหนึ่ง พอเป็นหนึ่งตัวแปรก็หารแล้วข้างหลังก็ไม่มีตัวแปรแล้วก็บวกหกได้เลยแบบนี้ เนี่ยคือการหาร ตัวตั้งเป็นพหุนามตัวหารเป็นเอกนาม